ออนเวิร์นโปเกมอนที่มีส่วนผสมระหว่างค้างคาวกับไวเวิร์นและหลังจากนั้นให้เราใส่ลำโพงไปที่หูของมัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอนมังกรสามตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับผมพอดีมีมังกรหลงฝูงตัวหนึ่งคือคริมแกนนะครับคริมแกนเนี่ยอยู่ Gen ห้าเนาะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปรวมกับตัวไหนใน Gen ห้าดีก็เลยหามังกรที่อยู่ใน Gen หกซิว่าเฮ้ยมีตัวที่พอจะพูดร่วมกันได้ไหมก็มีเจ้าออนแบทกับออนเวิร์นเนี่ยแหละนะครับเออวันนี้ก็จะมีข้อมูลของเจ้ามังกรทั้งสามตัวนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะซึ่งออนแบทก็จะวิวัฒนาการเป็นออนเวิร์นด้วยจากค้างคาวน้อยเป็นค้างคาวใหญ่แล้วก็เป็นโปเกมอนที่พี่ซาโตชิเขาใช้ต่อสู้ในภาค เอ็กซ์ วาย ด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งข้อมูลของเจ้าโปเกมอนมังกรสามตัวในคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไปฟังคลิปนี้เลยเริ่มที่ตัวแรกนะครับก็ขอเปิดตัวของ Gen ห้า ก่อนก็แล้วกันนั่นคือเจ้าคริมแกนครับคริมแกนเป็นโปเกมอนอุโมงค์ธาตุมังกรนะซึ่งรูปร่างของมันนะครับผมจะเป็นมังกรที่ค่อนข้างหนานะครับคือความหนาของมันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของมันนั้นก็มีความแข็งด้วยแล้วก็มีความหนักด้วยผิวหนังหลักๆของมันเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีเป็นแง่งๆสีแดงงอกออกมาตามร่างกายของมันและเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือส่วนหัวของมันนั่นเองครับส่วนหัวของคริมแกนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นสีแดงเนาะซึ่งอันนั้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะไม่ใช่เป็นส่วนเกราะหรืออะไรยังไงนะแต่ทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่เกราะก็ตามนะครับแต่ข้อมูลบอกไว้เลยว่าไอ้ส่วนหัวสีแดงนี้เป็นส่วนที่แข็งที่สุดของร่างกายมันแล้วมีความแข็งเหมือนหินผาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคริมแกนมันไปโขกหัวใส่โปเกมอนตัวไหนบอกได้เลยว่ามีเจ็บแล้วก็มีจุกแน่ๆซึ่งโดยพื้นฐานการใช้ชีวิตของคริมแกนเนี่ยมันก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำในอุโมงค์อย่างนี้นะครับแล้วเวลาที่มันเจอศัตรูเนี่ยบางทีมันก็มีความดุร้ายมีความก้าวร้าวพอสมควรที่จะไปเล่นงานศัตรูก่อนครับและด้วยพฤติกรรมที่เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นตัวมันเองหรือเปล่านะที่ตัวมันเองเนี่ยรู้สึกว่าหัวของมันแข็งมากๆใช่ไหมครับพอมันคิดว่าหัวของมันแข็งมากๆเนี่ยเวลามันเจอโปเกมอนศัตรูปุ๊บมันจะเล็งที่หัวก่อนเลยครับผมคือบางทีก็แบบเอาหัวโขกไปเลยหรือบางทีก็ใช้ส่วนแขนของมันในการโจมตีเข้าไปนั่นแหละนะครับซึ่งแขนของมันก็มีพลังแขนอันมหาศาลบวกกับการที่ว่าแขนของมันค่อนข้างยาวพอยาวปุ๊บก็จะมีแรงเหวี่ยงการโจมตีที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับผมเออก็ถ้าเกิดว่าโปเกมอนตัวไหนจะต่อสู้กับโปเกมอนตัวนี้ก็จำเป็นต้องระวังส่วนใบหน้าเป็นอย่างมากเลยเพราะตัวของมันจะทำทุกวิถีทางครับผมให้หน้าของอีกฝ่ายนั้นได้รับความเสียหายมากที่สุดนั่นเองครับซึ่งพื้นฐานการใช้ชีวิตของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมักจะอาศัยอยู่ในถ้ำในอุโมงค์ไปเรื่อยๆและบางครั้งเนี่ยมันก็ออกมารับแสงเดือนแสงตะวันบ้างก็คือขึ้นมาบนพื้นดินใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการหาอุโมงค์ใหม่ที่รู้สึกว่าไม่มีความจำเจนะครับซึ่งอุโมงค์ที่จะไม่มีความจำเจเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากพวกดิกด้ากับดักทรีโอที่มันมีการขุดใต้ดินแล้วก็สร้างเป็นหลุมสร้างเป็นอุโมงค์อย่างนี้นะครับซึ่งตัวของคริมแกนเนี่ยมันก็พอจะสัมผัสได้ว่าถ้ามีดิกด้ากับดักทรีโอที่ไหนเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่มันรู้สึกว่าสามารถเข้าไปเสพบรรยากาศของถ้ำแนวๆใหม่ได้นะครับซึ่งเวลามันเข้าไปในถ้ำนั้นบางทีเจอดิกด้าเจอดักทรีโอ มันก็ไม่ได้อะไรนะเออแค่รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไงทำถ้ำไว้ขอมาอยู่แป๊บนึงได้อะเอออะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันแต่อย่างใดครับผมเออเรียกว่าเวลามันอยู่ในถ้ำในอุโมงค์อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไว้หน้าดิกด้ากับดักทีโอประมาณนึงแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการลอดผ่านอุโมงค์นี้ไปโผล่อีกอุโมงค์นึงแล้วเจอกับศัตรูก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะเกิดการ battle ขึ้นทันทีนะครับถึงคราวนั้นโปเกมอนตัวนั้นก็ต้องระวังหน้าไว้นะครับอันนี้ขอย้ำทีนี้ให้ดู status ของคริมแกนนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ status สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับค่า Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแล้วก็ค่าพลังป้องกันสองด้านก็คือสูงถึง เก้าสิบ นะครับและดูแล้วเล่นสาย special ไม่น่ารอดครับผมค่า Special Attack เป็นครึ่งหนึ่งของค่า Attack เท่านั้นเองและค่า speed ของมันก็น้อยไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือไปส่งเสริมเรื่องความถึกนะถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆอ่าสาย Trick Room ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับและถ้าพูดถึง ability ของโปเกมอนตัวนี้ก็มี สาม ability ครับ ability ที่หนึ่งของคริมแกนนะครับคือ Rough Skin ครับ Rough Skin จะเป็น ability ที่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีสัมผัสตัวเรามาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้รับความเสียหายไปด้วยและ ability ที่สองคือ Sheer Force ครับ Sheer Force ก็คือทำให้ additional effect ของท่าไม้ตายที่เราโจมตีเข้าไปนั้นไม่เกิดผลแต่พลังโจมตีของท่าไม้ตายนั้นจะเพิ่มขึ้นและ Hidden Ability ของมันก็คือ Mold Breaker ครับผม Mold Breaker ก็จะทำให้มันสามารถโจมตีใส่โปเกมอนตัวอื่นได้โดยไม่สน ability ของโปเกมอนตัวนั้นเลยครับซึ่งถ้าผมเล่นผมว่าผมเล่น Rough Skin หรือไม่ก็ Sheer Force นี่แหละนะเออ Mold Breaker สำหรับเจ้าตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่นะครับเออบวกกับว่าเวลาผมเล่นจริงๆเวลาใครใช้คริมแกนก็เห็นแบบ Sheer Force กับ Rough Skin นี่แหละนะผ่านไปกับมังกรตัวแรกนะครับผมมังกรตัวต่อมาเป็นเจ้ามังกรตัวน้อยๆบ้างครับผมนั่นก็คือเจ้าออนแบทครับออนแบทเป็นโปเกมอนคลื่นเสียงธาตุบินกับธาตุมังกรซึ่งโปเกมอนตัวนี้นะครับผมลักษณะของมันก็จะเป็นโปเกมอนตัวเล็กมีลักษณะคล้ายค้างคาวสีม่วงอ่อนนะครับดวงตาของมันก็จะสีเหลืองแล้วก็มีขนปุกปุยสีดำที่ปกคลุมบริเวณร่างกายของมันส่วนคอแล้วก็ส่วนต้นขาด้วยหูของมันเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆแล้วขนาดคือแบบแทบๆจะเท่าใบหน้าเลยนะเออสามารถที่จะปรับคลื่นเสียงที่จะใช้สื่อสารกับพวกออนแบทด้วยกันเองหรือสื่อสารกับโปเกมอนบางตัวที่มันต้องการส่งสัญญาณให้ซึ่งสามารถปล่อยคลื่นเสียงได้สูงถึง สองแสน เฮิร์ตซ์เลยนะครับอันนี้บ่งบอกถึงการควบคุมเสียงที่มันสามารถทำได้ซึ่งเสียงที่มันสามารถทำได้นอกจากสามารถสื่อสารกับโปเกมอนที่เป็นแบบออนแบทด้วยกันอย่างนี้หรือสามารถสื่อสารกับโปเกมอนที่สามารถรับคลื่นเสียงได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้คลื่นเสียงของมันในการที่จะตรวจหาอาหารด้วยนะครับซึ่งอาหารโปรดของเจ้าออนแบทก็คือผลไม้นั่นเองครับหรือก็คือเบอร์รี่เนาะเออซึ่งตัวของมันใช้คลื่นเสียงส่องเข้าไปในพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยมันจะวัดได้เลยว่าเบอร์รี่นี้สุกแล้วรสชาติกำลังกินนะอะไรเงี้ยมันก็จะไปเก็บมากินอ่าแต่ทีนี้ถ้ามันเจอเบอร์รี่ที่ยังรู้สึกว่ามีความแข็งอยู่ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ปุ๊บมันก็สามารถที่จะรอก่อนก็ได้ยังไม่เก็บก็ได้หรือบางทีเก็บเลยแต่ว่าเก็บมาสต็อกไว้ก่อนแล้วก็ยังไม่กินรอให้มันมีความสุกงอมมากกว่านี้แล้วค่อยใช้คลื่นเสียงวัดอีกทีซิว่าเฮ้ยณจุดจุดนี้สามารถกินได้แล้วหรือเปล่านะทีนี้ถ้าดู status ของ ออนแบท นะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่มีค่า speed เยอะสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะและดูจากทรงแล้วมันน่าจะเป็นโปเกมอนสำหรับสาย Special Attack หรือเปล่านั่นนี่นะเออค่า Special Attack สี่สิบห้า แล้วก็ค่า Attack สามสิบ ซึ่งดูไปดูมาแล้ว Attack น้อยที่สุดเลยซึ่งโดยองค์รวม stat ยังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูร่างสองของมันนี่แหละว่ามันจะมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นแค่ไหนครับแต่ก่อนนั้นเราต้องพูดถึง ability ของมันก่อนเนาะ ability ของมันมี สาม อย่างนะครับผม ability ที่หนึ่งคือ Frisk ครับ Freeze เนี่ยเป็น ability ที่ว่าเวลาเราปาบอลส่งมันออกมาบน field เสร็จปุ๊บเราจะสามารถส่องไอเทมของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วย และ ability ที่ สอง คือ Infiltrator ครับ Infiltrator เป็น ability ที่โจมตีทะลุพวก Reflect Light Screen หรือ Safeguard ได้นั่นเองครับ กรณีที่แบบเรามีพลังโจมตีกายภาพอย่างนี้ใช่ไหมโจมตีใส่ Reflect ไป Reflect ก็ไม่เกิดผลครับผม ก็จะคำนวณความเสียหายตามพลังโจมตีปกติได้เลย และ Hidden Ability ของ On Bat On Word คือ Telepathy ครับ Telepathy ก็คือเป็น ability ที่ว่าเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีที่มาจากพวกพ้องเดียวกันครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า On Bat จะวิวัฒนาการนะครับ มันจำเป็นต้องมีเลเวล สี่สิบแปด เนาะ เมื่อเลเวล สี่สิบแปด ปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็น Onweirn โปเกมอนคลื่นเสียงธาตุบินกับธาตุมังกรครับ ซึ่งรูปร่างของมันนะครับผมเขาบอกว่าอ้างอิงจากการที่เอาค้างคาวมาผสมกับไวเวิร์นนะ และทีนี้ส่วนหูของมันก็จะมีการใส่ลำโพงเข้าไปให้นะครับ ซึ่งไอ้ส่วนหูที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆลำโพงที่สามารถส่งหรือรับเสียงได้ อันนี้ถ้าดูจากขนาดแล้วก็ใหญ่กว่าใบหน้าของมันเหมือนกัน โดยตัวของมันเนี่ยจะมีความสามารถในการเปล่งเสียงคลื่นอัลตราโซนิกออกจากส่วนหูที่คล้ายลำโพงตรงนี้ ส่งไปแล้วก็สามารถรับเสียงสะท้อนกลับมาทำให้มันสามารถที่จะรับรู้อะไรต่างๆนานาที่อยู่บริเวณรอบข้างได้ ซึ่งตรงนี้นะครับจะส่งผลมากที่สุดก็คือตอนอยู่ในความมืด การที่มันส่งคลื่นเสียงส่งไปส่งมาสะท้อนนู่นสะท้อนนี่มา แล้วมันสามารถเคลื่อนที่ในความมืดได้อย่างอิสระอย่างนี้นะครับ อันนั้นคือเป็นพฤติกรรมความสะดวกสบายของมัน แต่ทีนี้นะครับเขาบอกเลยว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันส่งผลต่อการต่อสู้ด้วย หมายความว่าโปเกมอนหลายตัวนะครับผมจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามของออนเวิร์นเป็นอย่างดีว่ามันสามารถต่อสู้ในพื้นที่ที่แบบมืดมิดได้เป็นอย่างดีนะ เขาบอกว่าโปเกมอนอย่างซาซันดรานะครับผมซึ่งเป็นเจ้ามังกรมืดใช่ไหมไอตัวนั้นนะครับขนาดจะต่อสู้กับออนเวิร์นยังกลัวเลยนะว่าตัวเองแบบจะเสียเปรียบเพราะว่าตัวของมันเคลื่อนที่ในความมืดได้รวดเร็วมากๆส่วนซาซันดราเนี่ยแม้จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังแห่งความมืดก็ตาม มันก็ไม่ได้ต่อสู้หรือมองเห็นจับสัมผัสอะไรพวกนี้ในความมืดได้ดีขนาดนั้นเรียกว่าจะกลายเป็นการต่อสู้ที่ตัวเองเสียเปรียบทันทีครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคลื่นเสียงของออนเวิร์นยังมีความสามารถในการใช้ในการโจมตีได้ด้วย ความรุนแรงของคลื่นเสียงของมันนะครับคือสามารถทำลายหินขนาดใหญ่ได้ราวกับเป็นคลื่นระเบิดเลยครับและจากที่มันใช้คลื่นเสียงในการที่จะสร้างความได้เปรียบสร้างความสะดวกสบาย เวลาที่เป็นกลางคืน เวลาที่เป็นช่วงเวลาอันมืดมิดใช่ไหมครับตัวของมันบางครั้งก็มีการออกหากินเวลากลางคืนนะครับเพราะว่าก็จะส่งเสริมในเรื่องของการล่าเหยื่อของมันได้ดีด้วย ซึ่งเวลาที่มันล่าเหยื่อหรือกระทั่งรวมถึงเวลาต่อสู้นะมันจะเป็นโปเกมอนที่มีความดุดันสูงมากๆนะครับเวลาที่มันจะล่าเหยื่ออย่างเงี้ยมันก็จะมีแววตาที่โหดเหี้ยมขึ้นมาทันที แล้วก็ล่าเหยื่ออย่างไร้ความปราณีกันไปเลย ซึ่งเวลาล่ามันก็จะทำให้เหยื่อไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้นะครับพอเหยื่อเคลื่อนไหวไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็อาจจะจับกินนะตรงนั้นเลย หรืออาจจะเอาไปแบ่งเพื่อนแบ่งพ้องก็ได้เหมือนกันครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นพฤติกรรมการที่มันเจอโปเกมอนแล้วมันต้องการล่าโปเกมอนกินเป็นอาหารนะแต่ที่จริงแล้วออนเวิร์นอาหารโปรดของมันจริงๆนะคือผลไม้สุกครับโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เลี้ยงเจ้าออนเวิร์นเนี่ยครับจะมีเคล็ดลับเลยนะครับว่าถ้าหากว่ามันดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปุ๊บให้เบอร์รี่มันกินให้ผลไม้มันกินอย่างเงี้ยก็จะทำให้อารมณ์ของมันสงบได้ทันทีครับอันนี้ลองมาดู status ของมันนะครับ status ถือว่าขึ้นมาสูงมากนะผลรวม status อยู่ที่ ห้าร้ ร้อยสามสิบห้า และมีค่า speed สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลย และในส่วนค่าพลังโจมตีนะครับผมค่า Special Attack ก็ เก้าสิบเจ็ด และก็ค่า Attack อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เวลาที่ผมเห็นคนเอา ออนเวิร์น มาเล่นส่วนใหญ่ก็จะใส่ท่า Boom Burst อย่างนี้นะครับ เป็นท่าธาตุ normal เนาะที่สามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้ บวกกับอีกท่าหนึ่งที่เห็นบ่อยๆก็คือ Hurricane นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นดูทรงก็ค่อนข้างเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่ก็เล่นสาย special น่าจะ work กว่า แต่ทีนี้ก็เคยเห็นมีคนแบบเอาไปเล่นสายกายภาพนะครับผมแบบติด Outrage อย่างนี้โจมตีแบบเปี้ยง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 เข้ามานะครับแหมใครที่คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่สาย special อย่างนี้นะเออถ้ามันใช้ Outrage มาก็อาจจะร่วงได้เหมือนกันนะครับผมก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าโปเกมอนมังกรทั้ง สาม ตัวคริมแกน ออนแบท ออนเวิร์นครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าผมถามท่านผู้ชมว่าให้เลือกเอาคริมแกนไปเล่น หรือเอาออนเวิร์นไปเล่น ท่านผู้ชมจะเลือกตัวไหนเลือกเพราะอะไรนะครับผมเป็นสายไหนอะไรกันยังไงกันก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับถ้าให้ส่วนตัวผมเลือกผมก็จะเลือกออนเวิร์นนะเพราะส่วนตัวผมบางทีชอบเร็วแล้วก็ชอบแรงนะครับผมตัวคริมแกนมันยังช้าไปหน่อยแม้ว่ามันจะโจมตีแรงก็ตามครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ